ได้เวลาน้องๆก็ ออกสู่แปลงหญ้า หญ้าเห็ดกันนะ หญ้าถือฝนกำลังเขียวงามค่ะพี่น้อง เมืองน้องโซดา โอ้ย สาวน้อยผู้น่ารัก สาวน้อยผู้น่ารักน้องโซดา แล้วก็สาวมันม่วง อันนั้นสาว มากะลองค่ะทุกคน อันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เป็นบอลลูนแล้วค่ะ อ้าว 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 ย่าเฮ็ดกัน จ้าฝูง อันนี้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ น้องงามตาค่ะ อันนี้มันม่วงค่ะ มันม่วงเพิ่นเบิ่งดีดีตัวโอ้โหอันตันแขนอันตัน อันนี้โซดาค่ะทุกคน ฝนตกก็จิเปื้อนแน่ อันนั้นบนลุ้นค่ะ ท้องพ่อข้าวเหนียว อันนี้น้องมากะลองจากกาฬสินธุ์ อันนั้นค่ะครัวซองค่ะ จากกาฬสินธุ์ส่งเข้าประกวดเหมือนกัน อันนั้นลาบูบูกับแม่พวงชมพู อันนี้ปานดำค่ะ ปานดำ แล้วก็อันนั้น เอ่อ น้องชบาค่ะ น้ำแรง นี่ฝนกะตกค่ะพี่น้อง ตกลิ้น แต่ว่าช่วงนี้ก็หยุดแล้ว หยุดแล้วค่ะ น้องๆแคะทั้งหลายแหล่ก็จะออกมา เดินเที่ยว แปลงหญ้า เป็นบาง เป็นบางโอกาส เป็นบางวัน อันนี้เพิ่นว่าท้องแล้วว่าซั่น ท้องอันอิหยังก็บั้งไฟล้านอิหยังนะ เจ้าบั้งไฟล้านใช่ไหม เพิ่งเอามาได้ประมาณสองอาทิตย์บ่ กินแบบอร็ดอร่อยเลยค่ะ <laughs> หญ้างามค่ะพี่น้อง หญ้าสวยงาม ฟาร์มเขาก็อยู่ติดอันถนนสี่เลนเด้อจ้ะ น้องแคะก็จะออกมาอยู่ด้านหน้าค่ะ ตอนนี้บ่ได้อยู่ข้างในน้ำ น้ำ เอ่อ น้ำพวกฝูงใหญ่ ฝูงใหญ่เพิ่นอยู่ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟาร์ม เป็นหน้าฟาร์ม ส่วนหน้าฟาร์มเราก็จะเป็นป้ายของทูลกระหม่อม โรงเลี้ยงสัตว์พระราชทานโครงการ ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภาพัณณวดีค่ะ ก็จะติดถนน แล้วก็นี้ก็จะเป็นทางเข้าฟาร์มเราก็จะวิ่งเข้าไปข้างในนู่นโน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 ่นเข้าไปในโน่นค่ะ จะเป็นคอกควายใหญ่ควายยักษ์ ส่วนยักษ์เล็กๆพวกนี้ก็จะอยู่คอกคอกวัวเก่าค่ะคอกวัวเก่า อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บฟาง พื้นที่ด้านหน้าเขาก็จะเป็นป่าหญ้าเอาไว้ทำสวยงาม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แทะเล็มสมัยก่อนนี้ก็เป็นวัวค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นน้องน้องแคะน้องควาย เราก็จะปล่อยออกมา มันมีควายผู้น้อยตัวหนึ่งควายแคะน้อย มันบอมันถ่ายเหลวไหมคะเขาก็เลยผูกไว้ เขาก็ร้องแง่ๆอยู่เขาอยากออกมากับเพื่อนๆ นี่ ผ่านไปผ่านมาเส้นถนนอมชัยภูมิแก้งคอค่ะขาออกเมือง ออกจากสี่แยกโรงต้มมาถึงที่ฟาร์มอยู่ก็นี่ก็ประมาณห้ากิโลค่ะทุกคน สังเกตดูก็จะมีต้นไม้ไม้สักใหญ่อะค่ะ เส้นนี้มันมีไม้สักต้นเดียวนี่แหละจ้ะ อยู่หน้าฟาร์มเลยค่ะ สัญลักษณ์จำง่ายๆเนาะ แล้วก็ใส่ว่าถังน้ำเดี๋ยวถ้าดูถังน้ำสีน้ำเงินก่อน มองมาแต่ไกลๆก็จะเห็นถังน้ำสีน้ำเงินเลยค่ะ โอ้สังหลายแมงบ่องขนนะถังน้ำสีน้ำเงินนู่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 นเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนไหนล่ะ เออ นี่ มองมาจากถนนก็จะเห็นถังน้ำสีน้ำเงินสองถังค่ะ แล้วก็ขี่รถมาเรื่อยๆ ก็จะเจอเลยนะคะ ฟาร์มควายงามเมืองพญาแลกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลค่ะ เบิ่งดีดีค่ะพี่น้องตาฮักหลาย เด็กๆกำลังน่ารักเลยตอนนี้ ทุกตัวตะมุตะมิอ้วนๆกลมๆ กล้ามเนื้อเยอะๆ ตูดเป็นตูด ดากเป็นดาก <laughs> ฝากพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยากจะเอ่อเขาเยี่ยมชมค่ะ พี่น้องก็สามารถโทรหากุ้งนางได้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าประตูเขาจะปิดไว้ตลอด เป็นหยังว่าติ เอ่อ ควายมาอยู่โซนนี้แล้วแม่จ้า ถ้าเกิดว่า เอ่อ หลุดคอก หลุดอะไรออกคอกออกหยังจั่งซี้ เพิ่นก็จะเปิดปิดไว้ตลอดค่ะ เอ่อ หน้าฟาร์มเราก็จะมีป้าย ป้ายนี่ก็เก่าๆนะคะ ทุกคนไม่ยังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ก็จะมีป้ายแล้วก็มีเบอร์โทรค่ะ แล้วก็โทรเลยจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดให้ประตู เพราะว่ามันเป็นประตูรีโมท เอ่อ เพิ่นก็สินั่งกดอยู่พู้นล่ะ อยู่ข้างในพู้นล่ะ ให้โทรหาเขาหาก่อนบางคนก็ว่าเราบ่ให้เข้าเยี่ยมอิหยังซี้แหมจ้ะ เอ่อบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อเราให้เข้าอยู่แต่ว่าก็ต้องแจ้ง แจ้งเราจักหน่อย แจ้งกันล่วงหน้าจักหน่อยจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วพอมาถึงหน้าฟาร์มก็โทรหา เราก็จะได้เปิดประตูให้ อันนี้น้องโซดาค่ะทุกคนน้องน้องโซดานี่เป็นเป็นควายแคระ เอ่อที่น่ารักอีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับ อืมแคระเผือกเพศเมีย ตัวเมียเด้อจ้ะนี่ เพิ่นก็จะมีกล้ามเนื้อแล้วก็ตัวน้อยคอขาสั้นค่ะ แล้วก็ขาไม่โก่ง คือเป็นแคระสมบูรณ์อีกตัวหนึ่ง ข้อขงข้อขาก็ไม่โก่งหน้าก็ไม่ยื่นฟันก็ไม่เหยินอะไรประมาณนี้นะคะ น้องโซดา เป็นควายแคระที่น่ารักอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แม่ชบา อันนั้นก็คือ เออ แม่ปานดำ อันนี้น้องชบา แม่ อันนี้เป็นลูก ตัวนี้เป็นแม่นะคะ เนี่ย แม่เขา อันนี้ลูกเขา แล้วก็ส่วนตัวเขาก็กำลังท้องพ่อข้าวเหนียวค่ะ เพิ่งเอามาส่ง เมื่อไม่นานนี้เอง เอาไปไว้อยู่ประมาณเดือนเศษๆค่ะ เอาไปทำท้อง นี่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังกินหญ้าแล้วพี่น้อง แบบสนุกสนานเลยนะคะทุกคน เบิ่งดีค่ะ บรรยากาศก็ดีด้วยวันนี้ ฝนช่วงนี้ตอนนี้ฝนไม่รินค่ะ แต่เบิดมื้อก็รินยิแงะยิแงะอยู่ แต่ตอนนี้บ่รินค่ะ ตอนนี้กำลังดี อากาศกำลังดีเลยนะคะทุกคน เอาเป็นว่าฝากติดตาม ควายแคระกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลนำแน่เด้อจ้า สำหรับควายแคระที่น่ารัก น่า ทะนุถนอม น่าตะมุตะมิ <laughs> ฝาก เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วย ช่องดีเจกุ้งนางค่ะ ทุกคนเสิร์ชเข้าไปแล้วก็จะพบพ้อกับเฮากดติดตามกด เอ่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณหลายๆพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับกลุ่มควายแคระน้อยจ้า